เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านนะฮะมาชมรถที่อยู่ด้านหลังผม คันนี้นะครับกับโปรโมชั่นที่น่าจะตอบโจทย์สำหรับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ฮะใช้เงินออกรถ ไม่ถึง 30,000 บาทนะครับแล้วก็ เครดิตดีก็สามารถทำเรื่องคนเดียวได้นะครับก็จะมีดาวขั้นต่ำแล้วก็ดาวแบบไม่ค้ำเนาะที่ผมพามาชมฮะกับการใช้เงินเพียงหลักหมื่นนะครับในการซื้อรถใหม่ป้ายแดงที่มีการตกแต่ง ให้ครบ แบบนี้ฮะเดี๋ยวรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี กับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะทาง YouTube Channel ช่องนี้นะฮะช่องหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งแล้วก็ ทางช่องทางอื่นๆนะของหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง เช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาเดินชมเนาะที่ผมเกริ่นไป ก็คือวันนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมรถที่โปรโมชั่นร้อนแรงที่สุดนะครับณตอนนี้แล้วก็เป็น เครื่องยนต์ที่กำลังจะหมดแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่อง 2002 กับเครื่อง 3,000 นะครับกับเครื่องยนต์ 1,900 นะครับด้านหลังผมตรงนี้กับรุ่น Cab X Series Speed นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาเดินชมรุ่นนี้ฮะที่ใช้เงินหลักหมื่นในการออกรถเท่านั้นนะครับแต่ถ้าลูกค้าเครดิตดีก็สามารถ ทำเรื่องซื้อคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมว่าการตกแต่งทั้งสองคันนี้ มีแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปมา แจ้งรายละเอียดให้เนาะว่าการทำเรื่อง แบบมีคนค้ำแบบไม่มีคนค้ำนะครับใช้เงินเรทประมาณเท่าไหร่คุณสมบัติเท่าไหร่แล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆของลูกค้าเนาะแต่ละอาชีพมีอะไรบ้างเดี๋ยวท้ายคลิป ได้ชมแน่นอนฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาเดินชมรายละเอียดการตกแต่งรถ ทั้งสองคันนี้ก่อนเนาะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะทำเรื่องที่จะใช้นำไปใช้ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับเดี๋ยวรับชมได้เลยนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ตอนนี้บอกได้เลยว่า โปรโมชั่นเยอะมากๆนะครับแล้วก็ร้อนแรงสุดๆนะครับณตอนนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีการตกแต่งจากโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง สเกิร์ตหรือว่าเป็นสติกเกอร์โลโก้สีแดงแบบนี้นะฮะรุ่นนี้ก็คือรุ่น X Series นะครับตอนนี้ X Series Speed นะครับก็คือ X Series เกรดเตี้ยทั้งหมดนะครับตอนนี้ถ้า ณวันนี้นะครับวันที่ผมถ่ายนะครับเครื่องยนต์ก็คือเป็นเครื่องยนต์ 1,900 นะครับตอนนี้เครื่องยนต์ 2,200 จะไม่มี ผลิตในเครื่องในรุ่น X Series นะครับ X Series ถ้าลูกค้าต้องการทำเรื่อง X Series จะมีเฉพาะ เครื่องยนต์ 1.9 เท่านั้นนะครับคันที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเครื่องยนต์ 1,900 เป็นสีดำมุกนะครับ แล้วก็อีก คันหนึ่งตรงนู้นนะครับอันนั้นก็คือสีขาวนะครับตอนนี้รุ่นแคป ก็ยังมีรถอยู่นะครับณวันนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดต้องการทำเรื่องต้องการเป็นเจ้าของรถใหม่ แบบนี้ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็4ประตู x series speed ตอนนี้ก็ยังมีสีดำเหลืออยู่นะฮะตรงนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักเข้าหาผมได้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับว่าการตกแต่งโปรโมชั่นที่ลูกค้าได้รับสำหรับการซื้อรถ แล้วก็มีการตกแต่งมีอะไรบ้างนะครับอย่างคันนี้ที่เห็นอยู่นะครับคันนี้ก็คือมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วครับคันนี้ก็คือเดี๋ยวเตรียมพร้อมจะส่งมอบลูกค้านะครับก็เดี๋ยวผมเดินทางไปส่งมอบลูกค้าด้วยตนเองนะครับคันนี้ อย่างคันนี้การตกแต่งนะครับคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อเวล เขากวางนะครับคันนี้นี่ขนาดความกว้างของล้อก็อยู่ที่ 8.5 นิ้วนะครับคันนี้รัดด้วยยาง 265/40 แล้วก็กดหน้าลงมา 2 นิ้วนะครับนี่ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับน่าจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการล้อไม่ล้นนะฮะนี่ฮะผมพาเดินชม นี่ อันนี้มิติของล้อ ก็ไม่ล้นนะครับแล้วยางก็ได้ยางที่ค่อนข้างหนาด้วยนะครับกับไซส์ 265/40 กับ ความกว้างของล้อแค่ 8 นิ้วนะครับอันนี้แล้วก็กดหน้าลงมา 2 นิ้ว ส่วนด้านท้ายนะครับด้านหลัง ล้อหลังก็คือใส่เท่ากันนะครับ ล้อหน้าหลังใส่ขนาดความกว้างของล้อเท่ากันนะด้านหลังคันนี้โหลดลงมาอยู่ที่ 3 นิ้วนะครับก็ค่อนข้าง สวยลงตัวและที่สำคัญล้อไม่ล้นนะครับเนี่ย ก็ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการแต่งรถสวยๆแล้วก็ล้อไม่ล้นด้วยนะครับส่วน อุปกรณ์ก็จะมีกระบะ liner ให้นะครับในโปรโมชั่นนี้แล้วก็ มีพวกคิ้วกันศาสตร์ฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้นะครับ ก็อยู่ที่สายตาของลูกค้าอย่างคันนี้ที่ติดฟิล์มคือบาน่า60แล้วก็ รอบคัน 80% นะครับตรงนี้นี่ฮะ ส่วนภายในนะครับตรงนี้ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะครับรุ่น X Series นะครับตรงนี้ ถ้าลูกค้าท่านใด ต้องการ รุ่นที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ก็แนะนำนะฮะเป็นรุ่น X Series Speed นะครับทรงแบบนี้บอกได้เลยสวยถูกใจลูกค้าแน่นอนครับทรงแบบนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งคันนะครับที่อยู่ตรงนู้นก็คือเป็นสีขาวผมพาเดินชมนะครับกับรถสีขาว สำหรับสีขาวตอนนี้รถก็เหลือน้อยลงทุกทีนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ กำลังรอเงินหรือรอ โบนัสอะไรก็ต้องรีบนิดนึงนะครับ เพราะสีขาวตอนนี้รถใกล้จะหมดแล้วจริงๆนะครับ ตรงนี้อย่างคันนี้คันสีขาวการตกแต่งก็คือคันนี้ก็คือใส่ล้อขนาดความกว้างอยู่ที่9นิ้วนะครับ เป็นล้อใบพัด7ก้าน เนี่ยฮะ คันนี้ก็คือรัดด้วยยาง255 50นะครับ แล้วก็ ไม่ได้โหลดนะครับคันนี้ คันที่รีวิว สีดำก็คือคันนั้นโหลดนะครับล้อ8ครึ่งแต่คันนี้คือล้อ9นิ้วเนี่ยครับ ก็จะมีมิติที่ล้นออกจากนอกตัวถังนิดนึงนะครับ แต่ค่อนข้างสูงบอกได้เลยสำหรับลูกค้าที่กังวลเรื่องการขับขี่เรื่องถนน บ้านเราถนนไม่ค่อยดีนะครับล้อสูงแบบนี้ก็ น่าจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับไม่โหลดรถสูงแน่นอนนะครับเนี่ยฮะ คันนั้นคันสีดำคันนั้นโหลดนะครับ ส่วนคันนี้ไม่โหลด ส่วนด้านท้ายก็มี ล้อขนาดเท่ากันนะครับเนี่ยครับ หน้าหลังใส่เท่ากันเวลาลูกค้าจะสลับยางก็ค่อนข้างจะทำได้ง่ายนะครับเพราะล้อเท่ากันสามารถสลับสับเปลี่ยนได้เลย แต่ล้อ ใบพัดแบบนี้นะครับนี่ฮะมิติ ก็จะ ล้นจากนอกตัวถังนิดนึงนะครับ เพราะจริงๆล้อใบพัดแบบนี้จะใส่ในรุ่นยกสูงอาจจะพอดีเลยฮะแต่ถ้ามาใส่ตัวเตี้ยก็จะมี ล้อที่ยื่นออกมานิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดกังวลเรื่องล้อ ยื่นออกนอกตัวถังก็ลองดูเป็นล้อลายอื่นได้อย่างล้อเขากวางแบบคันเมื่อสักครู่นะครับคันนั้นก็คือล้อ8ครึ่ง8ครึ่งก็ใส่รุ่นเตี้ยแบบนี้ไม่ล้นแต่ถ้าใส่9นิ้วใส่ยางหนาๆแบบนี้ก็คือก็จะล้นจากนอกตัวถัง เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ กับรุ่น X Series Speed โปรโมชั่นสำหรับ เดือนมกราคม 2568 นี้นะครับ ก็ต้องรีบนิดนึงนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ ต้องการทำเรื่องนะครับดาวเริ่มต้นสำหรับ รถรุ่นนี้นะครับเริ่มต้น ก็คือดาวที่ 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาท คุณสมบัติของลูกค้าก็คือต้องมีประวัติการผ่อนชำระนะครับเรียกง่ายๆก็คือมีประวัติเครดิตดีนะครับถ้ามีประวัติเครดิตก็คือสามารถ ดาวต่ำเรทนี้ได้นะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่เคยมีประวัติการผ่อนใดๆเลยตอนนี้ไฟแนนซ์จะให้ขยับดาวไปดาวที่ 15% นะครับถ้า 15% ของรถรุ่น X Series Speed ที่ทำโปรนี้ก็คืออยู่ที่ 49,000 บาทนะครับแต่ถ้ามีประวัติดีก็ 29,000 บาทนะครับและที่สำคัญสิทธิพิเศษอีกอย่างสำหรับลูกค้าที่ อาชีพนะครับ ลูกค้าทำอาชีพพนักงานบริษัท โรงงาน ข้าราชการ พนักงานประจำ แล้วก็อาชีพค้าขาย อาชีพค้าขายก็คือขอให้มีหน้าร้านที่สามารถถ่ายรูปได้ หรือถ้าลูกค้าขายของออนไลน์ก็สามารถแคปหน้าจอช่องทางที่ลูกค้า ขายก็สามารถแคปเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถแนบสิทธิ์ได้นะครับ ได้ส่วนลดจาก โปรโมชั่นนะครับ เพิ่มอีก 10,000 บาท 10,000 บาท ตรงนี้ลูกค้าสามารถนำมาช่วยเหลือเงินดาวน์ของลูกค้าได้ครับ สมมุติว่าลูกค้าดาวน์ที่ 29,000 บาทนะครับ ลูกค้าได้สิทธิ์ตรงนี้ 10,000 ก็เอามาลดที่เงินดาวน์ก็เท่ากับว่าลูกค้าใช้เงินออกรถเพียงแค่ 19,000 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้คือรถใหม่นะบอกได้เลยรถใหม่ใช้เงิน rate ประมาณนี้ โอ้โหผมบอกว่าลูกค้า save เงินต้นไว้แล้วก็เอาไป รถไปประกอบธุรกิจของลูกค้าได้ก็เลยตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ไปวิ่งหาค่างวดในการผ่อน โดยที่เราไม่ต้องเอาเงินมาจมกับการใช้เงินดาวน์ที่เยอะๆนะครับสำหรับลูกค้าที่จะนำรถไปทำธุรกิจเนาะแล้วก็มีการตกแต่งแบบนี้นะครับ หรือถ้าลูกค้า ไม่ต้องการใช้คนค้ำนะครับเครดิตดีก็ดาวน์ที่ 49,000 บาทไปเลยนะครับ ส่วนลด 10,000 บาทก็สามารถนำมาช่วยเหลือเงินดาวน์ได้เช่นเคยนะครับ หรือถ้าลูกค้า เป็นครอบครัวอีซูซุนะครับ คนในเครือญาติใช้อีซูซุอยู่แล้ว รับส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ เท่ากับว่าถ้าลูกค้าใช้ 2 สิทธิ์เนี้ยเท่ากับลูกค้าลดไป 20,000 20,000 ลูกค้านำมาช่วยเหลือเงินดาวน์ของลูกค้าได้เลย อย่างเงี้ยผมบอกได้เลยครับตอบโจทย์สำหรับเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะลูกค้านำส่วนลดตรงนี้มาใช้ในการออกรถใหม่ป้ายแดงได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องอยู่ที่คุณสมบัติของลูกค้าว่าลูกค้าจะทำเรื่อง แล้วผ่านไฟแนนซ์หรือเปล่า ตรงนี้ก็คือต้องเอารายละเอียดต่างๆ มาคุยกับทางผมเนาะแล้วเอามาประเมินเรื่องเบื้องต้นหลักๆก็คือไฟแนนซ์อยู่ที่เครดิตนะครับ ถ้าเครดิตไม่ติดอันนี้ไม่ยาก นะครับแต่ถ้ามีติดเครดิตก็ต้องขอขยับ เพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้รายละเอียดตรงนี้ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าทักมาหาผมได้เนาะช่องทางการติดต่อก็มีเช่นเคยนะครับหลังป้ายแดงทุกช่องทางลูกค้าสะดวกช่องทางไหนก็สามารถทักหาผมได้นะครับยินดีให้บริการ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนนะครับ ถ้าพร้อมทำเรื่องก็ทักหาผมได้ครับ ยินดีให้บริการเนาะสำหรับวันนี้ฮะก็มาอัปเดตให้ประมาณนี้กับรถโปรโมชั่นที่ร้อนแรงนะตอนนี้ฮะกับรุ่น X Series Speed นะครับหรือว่าลูกค้าชอบเป็นรุ่นยกสูงก็ยังมีรถอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าทักเข้ามาเนาะว่าณวันที่ลูกค้าทักมาตอนนี้มีรุ่น X Series มีรุ่น มีสีอะไรบ้างที่สามารถทำเรื่องได้นะหลักๆก็คือรถรุ่นนี้มี2สีไม่ขาวก็ดำนะครับ ก็ลองทักหาผมได้นะครับ ว่าต้องการทำเรื่องแบบไหนเนาะเดี๋ยวรายละเอียดรถข้างหลังตรงนี้ก็เดี๋ยวไปส่งมอบก็เดี๋ยวถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศส่งมอบให้ชมเนาะแล้วก็เดี๋ยวมี รถรุ่นไหนที่ เป็นรถที่เปิดตัวใหม่มาใหม่นะครับ ในเครื่อง 2.2 นะบางรุ่นยังมาไม่ครบนะครับ ก็เดี๋ยวมาถ่ายรีวิวให้ว่ามีอะไรเพิ่มเติมจากรุ่น 1.9 อยู่ตรงนี้ก็เดี๋ยวได้รับชมพร้อมกันเนาะเดี๋ยวผมอัพคลิปให้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะฮะบ๊ายบายฮะพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ